สถานชีวาภิบาลบ้านพรแดนสวง บ้านพรแดนสวงก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ภายใต้พระอารักขยานและการนำของพระจิตเจ้า เพื่อให้ความสงเคราะห์และที่พักพิงแก่ผู้สูงอายุผู้ไร้ที่พึ่ง การทำงานอภิบาลดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุและผู้ไร้ที่พึ่งในแต่ละมิติของคณะเซอร์บ้านพรแดนสวง ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ทำให้สถานสงเคราะห์ผู้สูงอายุผู้ไร้ที่พึ่งแห่งนี้ สามารถจัดเป็นต้นแบบการอภิบาลจิตวิญญาณของผู้สูงอายุผู้ไร้ที่พึ่ง ให้พบกับความสงบครบบริบูรณ์ในช่วงสุดท้ายแห่งการเดินทางของชีวิต บ้านพรแดนสวง พระพรแห่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ เราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิต และจะได้ครบบริบูรณ์ บ้านพรแดนสวงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ ไปสู่ความไพบูลย์นิรันดร เพื่อนำพระพรด้านสุขภาพกาย จิตใจ สังคม ปัญญา และจิตวิญญาณ ครบบริบูรณ์ แก่ผู้สูงวัย ผู้ไร้ที่พึ่งทุกคนที่เข้ามารับ สถานชีวาภิบาลบ้านพรแดนสวง เดินทางชีวิตไปด้วยกัน เป็นหนึ่งเดียว มีส่วนร่วม ปฏิบัติพันธกิจร่วมกัน สุขภาพกาย ร่างกายแข็งแรง โดยสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี เพื่อปลอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ และสามารถหายจากการเจ็บป่วยได้เร็ว โดยการออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่ถูกสุขลักษณะ สะอาดไม่ก่อให้เกิดโรคภัย รับการตรวจสุขภาพประจำปี สุขภาพจิตใจ จิตใจที่ดีมีความสุข รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างมีสติ มีเหตุผล มีวินัยในตนเอง ปรับวิธีคิด เพิ่มพลังความคิดบวก และรู้จักผ่อนคลาย รักโลก สุขภาพทางสังคม ดำเนินชีวิตในการอยู่ร่วมกัน พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกัน และเอาใจใส่ผู้อื่น เคารพความเท่าเทียมกัน และรู้จักคุณค่าของคน มองผู้อื่นด้วยจิตใจ ร่วมกิจกรรมทางด้านสังคม มีจิตอาสา สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดี รักสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติคุณค่าพระวรสาร บ้านพรแดนสวงได้ปฏิบัติตามพันธกิจการสงเคราะห์ผู้สูงอายุและดูแลรักษาชีวิตคุณตาคุณยายตลอดระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี เข้าใจคุณค่าของชีวิตความรู้สึกของผู้สูงอายุ จึงเป็นรากฐานของงานร่วมมือขั้นต่อไปกับราชการ เพื่อเปิดสถานชีวาภิบาลบ้านพรแดนสวงในการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง Palliative Care และมุ่งสู่จุดหมาย Hospice Care การดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย มีจุดมุ่งหมายให้กำลังใจ พยุงจิตใจให้ยอมรับเวลาแห่งชีวิตที่ผ่านพ้นโลกนี้เพื่อเข้าไปสู่ชีวิตใหม่
สุขภาพทางปัญญา รู้ดี รู้ชั่ว มีสติ มีเหตุผล คิดวิเคราะห์ รู้จักบริหารสมอง มีอารมณ์สุนทรีย์ ร่าเริง แจ่มใส ทำกิจกรรมเล่นเกม ดนตรี อ่านพระวาจา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผู้อื่น อธิษฐานภาวนาแผ่เมตตา มีมิตรไมตรีรักซึ่งกันและกัน จิตวิญญาณครบบริบูรณ์ เปี่ยมด้วยความสุข สันติ จิตใจสงบ เข้าถึงความดีแท้จริง ถูกต้อง มีจิตใจเมตตากรุณา และเข้าถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างมีปรีชาญาณ โดยมีความรัก ความสามัคคี เอื้ออาทร ใจกว้าง วางใจ และหวังดีเพื่อผู้อื่นด้วยสันติวิธี นำวิญญาณเดินทางผ่านโลกนี้ไปด้วยกัน เพื่อเข้าสู่ชีวิตครบบริบูรณ์นิรันดร